จุดแรกเลยนะคะที่ที่เราเห็นแล้วก็หลายๆคนเข้าใจกันผิดนะคะก็คือบ้านที่อยู่ตรงทางสามแพร่งทุกคนต่างเข้าใจว่าถนนตรงนี้ที่วิ่งเข้ามานะคะแล้วตรงกับบ้านหลังนั้นนั่นคือทางสามแพร่งแต่เราอย่าลืมว่าเวลาที่รถวิ่งจากตรงนี้แล้วรถเลี้ยวเข้ามาตรงนี้ปุ๊บไฟของรถถ้าสาดเข้ามาในตัวบ้านของเราได้เมื่อไหร่นั่นหมายความว่าบ้านของคุณคือบ้านทางสามแพร่งแน่นอนเพราะฉะนั้นรถที่วิ่งตรงมาตรงนั้นคือสามแพร่งเต็มร้อยแล้วฝาดตรงนี้มาอันนี้แปดสิบบ้านหลังนั้นหลุดเพราะว่าเวลารถเลี้ยวมาปุ๊บรถวิ่งตรงเมื่อไหร่นั่นคือคุณหลุดสามแพร่งแต่บ้านหลังนี้ถือว่าโดนนะคะแล้วตำแหน่งที่โดนคือหันหน้าออกอยู่ขวามือคือโดนฝั่งผู้หญิงไม่ได้หมายความว่าเฮ้ยบ้านหลังนี้ไม่มีผู้หญิงฉันรอดไม่ใช่ถ้าสมมติไม่มีผู้หญิงแต่ผู้ชายที่อยู่ในบ้านหลังนี้ดวงคุณตกเมื่อไหร่และดวงคุณมีเกณฑ์ป่วยเมื่อไหร่ฮวงจุ้ยตรงนี้จะซ้ำคุณทันทีการจัดฮวงจุ้ยไม่ได้หมายความว่าฉันอยู่แล้วฉันจะไม่ป่วยเลยฉันอยู่ฉันจะรวยเลยจะไม่มีการลูสหรือไม่มีการขาดทุนไม่ใช่แต่ถ้าดวงคุณจะต้องมีปัญหาเรื่องการเงินคุณจะมีปัญหาเรื่องการเงินไม่มากหรือถ้าคุณมีปัญหาเรื่องสุขภาพคุณก็จะมีปัญหาเรื่องสุขภาพไม่มากถ้าคุณจัดฮวงจุ้ยที่ถูกต้องแต่ถ้าเกิดฮวงจุ้ยคุณผิดฮวงจุ้ยซ้ำมันจะหนักกว่าปกติเพราะฉะนั้นการจัดฮวงจุ้ยเวลาคุณล้มคุณจะล้มลงบนฟูกมันจะไม่หนักนะคะ